สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมประสานสินจารุนายมั่นครับ
ผมในคงครับเก่งกาจจงใจพระ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้วันนี้นะ ทั้งอะไรไฟก็ไหม้แผ่นดินก็ไหวนะ แผ่นดินไหวเมื่อคืนนี้ตอน4 ทุ่มที่พม่า แล้วตอนตี 2ที่อินโดนีเซีย ก็โอเคที่พม่าแค่ 3.4 อินโดนีเซีย 4.7 ก็เลยทำให้เกิดไฟไหม้รถชนกันโอ้โหเยอะแยะนะ ฉะนั้นปีใหม่นี้ก็ต้องระวังกันหน่อยแล้วนะจะไปไหนมาไหนนี่อย่าประมาทนะ โอ้โหชีวิตคนเราตอนนี้ มันตายง่ายเหลือเกินอ่ะ
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะ ตายแล้วก็ไม่น่าเสียดายชีวิต
เอาตายแล้วจะเอาชีวิตมาเสียดายได้ยังไงพี่
เพราะว่า เราเนี่ยเวลานี้ถ้าเราตายแล้วเราก็ไม่ควรจะเสียดายแล้ว
ทำไม
เพราะเท่าที่ดูในตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยเชื่อไหมว่า ชาติไทยเราเนี่ยนะ เกิดมา 5,000 ปีแล้วนะ
ประเทศไทยอ่ะ 5,000 ปีนี่มันก็ก่อนศาสนาพุทธอ่ะสิ ก็ใช่สุวรรณภูมิก็มานานแล้วไงตั้งแต่สมัยเชียงแสนเชียงรุ้งอ่ะ ไทยอ่ะ
5,000 ปีนะ นี่เป็นหนังสือประวัติศาสตร์นะ
ก็ 5,000 ปีก็พอๆกับไอ้นี่อ่ะไอ้มายาเผ่ามายันอ่ะ
นี่ไง เมื่อ 5,000 ปีที่แล้วเนี่ยโดยประมาณชนชาติไทยล่อนเล่อยู่บนผืนแผ่นดินใหญ่ของจีนตอนบน
ตอนบน
บริเวณภูเขาอันไต มองโกเลีย แล้วก็เคลื่อนย้ายลงมาตั้งอาณาจักร เป็นไทยมุง
คือ
เริ่มต้นนี่คือไทยมุง
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าอันไหนไทยแท้ไทยไม่แท้ไทยเทียมแล้ว
ไทยมุง
ปัจจุบันนี้มันไม่มีแล้วดิไทยอ่ะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ผสมหมดแล้ว
เป็นไทยมุง อยู่ที่ลุ่มน้ำฮวงโห
ก็จีนนั่นแหละ
อ้าว
12 พันนาเนี่ยก็จีน
ไทยมี3หัวเมืองด้วยกัน ตอนนั้นนะ
ยุคนั้น
มี3หัวเมืองคือนครลุง นครปา นครเงี้ยว
หมดแล้วเผ่าพันธุ์ไม่เหลือแล้ว
ไม่มีเหลือไง
ไม่เหลือแล้ว นี่พันธุ์ใหม่พันธุ์ใหม่
ในพ.ศ. 300ตั้งอาณาจักรอ้ายลาวมณฑลเสฉวนตอนใต้พ.ศ.
303พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงเป็น อัคร สนูปถัมภก ยกสังฆนาครั้งที่3ที่ อโศการาม กรุงปาฐกบุตร แคว้นมคธ เสร็จแล้วสังคายนาแล้วจัดส่งพระ โสนเนน และพระ อุตรเถรมาเป็นประกาศศาสนาณสุวรรณภูมิ มีพระปฐมเจดีย์เป็นหลัก
พี่ผมจะถามพี่นะพี่กำลังจะย้อนไปว่าไปยุคซูสีไทเฮาหรือไงหรือว่าก่อนหรือหลัง
ใช่ นี่หลังนี่ก่อนซูสีไทเฮานะ
ก่อนใช่ไหมอ้าว
ก่อนซูสีไทเฮานะไทยเราเนี่ยนะ เพราะซูสีไทเฮามันนี่มันเมื่อตอนเจียงไคเชกนี่แล้ว
สุนยัตเซนสุนยัตเซน
ซุนยัตเซนเจียงไคเชกนี่แล้วใช่ไหม
ก็ประมาณ100 ปีเนี่ย100 ปี
นี่มันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจนะไทยเราเนี่ยนะไม่
นี่ 5,000 ปี พี่จะไปหาอะไรหาต้นตระกูลเหรอ
คือหมายความว่าเพื่อจะได้ให้คนไทยเรารู้ไงว่า ชาติไทยของเราเนี่ยนะ ปีนี้ก็ 2556 แล้ว
แล้วไง
ถึงแม้ว่าเราจะมี เป็นประเทศไทยมานี่ก็ 2,000 กว่าปี แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีมาตั้งแต่ 5,000 ปีแล้ว
คือเดิมทีเนี่ยไทยเราไม่ใช่ชื่อไทยเป็นเมืองสยาม
มันไม่นี่ยังไม่ได้กล่าวถึงสยามเลย
อะไร
เนี่ยที่เริ่มต้นมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นชื่อสยามเลย
เขาพวกเผ่าไตเผ่าไตอ่ะมันไม่ไทยมันเผ่าไต
ก็นี่ไง เนี่ยไทย
เอาไหม
เผ่าไทยไทยเนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่าไทยไหนอ่ะมันไทยลื้อไทยอาหม
นะ
หรือพี่เอาไทยไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ
ก็นั่นสิมันเป็นคนไทยไงเล่าเป็นต้นตก
มันไม่ใช่คนไทยมันเยอะคนไทยมันเยอะมันหลายเผ่าพันธุ์หลายขึ้นอะไร หลายกลุ่มหลายก๊กอ่ะ ใช่ไหมพี่อย่าไปยุ่งมันเลยอย่าไปสืบสาวราวเรื่องเลยปวดหัว
อยากจะรู้
รู้อะไรอ่ะ
ประวัติศาสตร์ชาติไทย
โอ้โห ต้องไปโอ้โหยาวพี่12 ปันนานี่ก็ไทยนี่ที่อัสสัมนี่นะแต่อินเดียนี่ก็ไทยนะ ถูกยึดไป
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราฟังอยู่ตลอดเวลาว่าแม่น้ำฮวงโห ใช่ไหมที่อยู่ในประเทศจีนเนี่ย
คือจริงๆเนี่ยจีนไทยเนี่ยมันมาอันเดียวกันแหละเพียงแต่ว่าลุกกันไปลุกกันมาแย่งกันไปแย่งกันมาเท่านั้นเอง ก็ผัดกันใหญ่ไง
และสำคัญที่สุดช่วงสุดท้ายที่ผมได้รู้ได้อ่านในประวัติศาสตร์เนี่ย ว่าคนที่ขับไล่ประเทศคนไทยเราชุดสุดท้ายที่มาตั้งอยู่ที่แหลมทองเนี่ย ก็คือขงเบ้งนี่เอง
สามก๊กยุคสามก๊ก
ก็ใช่
สามก๊กก็ก่อนอีกโอ้โหก่อนซูสีไทเฮาก่อนกุ๊บไหลคานอีกก่อนเจงกิสข่านอีก
ก็ก่อนที่ก่อน เนี่ย ไล่คนไทยเรามาเป็นครั้งสุดท้ายที่เรา
ไม่ได้ไล่หรอกเขาจะเอาเราไปเมืองเราเพิ่งเหมือนเราไม่ยอมอ่ะเราไทยเราชอบอิสระ
ใช่ไหม
เราก็หนีลงมาเราก็ไม่ยอมอ่ะ
มาปักหลักอยู่ที่แหลมทองนี่ก็คือ ประเทศไทยเราในปัจจุบันนี้
ตอนนั้นมันก็มีแล้วมีไอ้นี่ไงแล้วไอ้อะไรนะ ไอ้ที่สู้กันไอ้เบ้งเฮกเบ้งเฮกอ่ะ เบ้งเฮกนั่นก็ต้นตระกูลไทยมันก็มามันไล่กันมาเยอะหลายเผ่าพันธุ์พี่อย่าไปสืบสายตระกูลเลยมันปวดหัว
เราไม่ได้สืบสายตระกูลเราต้องการอยากจะรู้ว่า
แล้ว
คนไทยเนี่ยมันมีกำเนิดเกิดมาตั้งแต่เมื่อไร
โอ้ยมันมี พร้อมกับมีโลกแล้ว
ไม่
อ้าว
มันยังไม่ได้เป็นไทยมันยังไม่เป็นเผ่าไม่เป็นอะไร
มันเป็นคนมาแล้วมันก็แยกกันไปเรื่อยๆแล้วก็ไปตั้งตนเองเป็นเผ่านั้นเผ่านี้
ก็นั่นน่ะสิ
ต้นตอจริงๆมันก็มากับ อาดัมกับอีฟอ่ะสองคนนั่นแหละ
โอ้โหย้อนไปนู่นเราจะบอกคุณเอ้ย
อ้า วก่อนมีมนุษย์ไงอ้าว ถึงบอกกับพี่ปวดหัวนะพี่เอาวันนี้ดีกว่าว่าทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างน้ำมันแพงไหมตอนนี้อเมริกาน้ำมันลดนะ
แต่ประเทศไทยขึ้น
เนี่ยมันถึงบอกมันทำไมจึงขึ้น พี่ติดตามอยู่พี่ต้องบอกหน่อยที่
ขี้เกียจพูดละไอ้เรื่องน้ำมันเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็คือมันหลับหูหลับตา
เหรอ
ไอ้ผู้บริหารนี่มันต้องการอย่างเดียวเท่านั้นเองคือกำไรคำว่ากำไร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 เอาไปแบ่งเป็นหุ้นส่วนเท่านั้นเอง
นี่มันเล่นทุนนิยมนะกำไรกำไรกำไรเดี๋ยวมันไม่ถึงพูดถึงเลย
ไม่เคยคิดถึงว่าประชาชนจะขาดทุนขาดทุนขาดทุนไม่มี
แล้วคนก็ออกรถกันจ้างน้ำมันแพงก็ไม่สนใจ
วันนี้ขึ้น50 สตางค์แล้ว
แล้วมันออกไปเรื่องอีกล้านกว่าคันเนี่ยมันมีเงินเติมน้ำมันไหมเนี่ย
เป็น35ไม่มีต่อไปก็นี่ผมบอกให้นะ
เออบอก
อย่าหาว่าดูถูกนะ อีก2 ปีนะ รถเนี่ยถูกยึดครึ่งหนึ่ง
ไม่ถึงมั้ง
ถึ
ไม่ถึง2 ปีหรอก
ง
ไม่ถึงกลางปีหน้าก็
คุณต้องให้เครดิตเขา2 ปี
เหรอ
ต้องให้เครดิตเขา
ไม่พอปีหน้าเนี่ยมันจะปิดโรงงานอีกเยอะ
ไอ้ปิดโรงงานอะไรไม่สำคัญหรอกสำคัญว่าคนซื้อรถในขณะนี้เนี่ยนะไอ้คนมีอัดมีเงินมันไม่ซื้อหรอก
ทำไมอ่ะ
มันจะซื้อไปทำไมมันซื้อรถดีๆสวยๆขี่ไม่ดีกว่ารถใหญ่ๆไอ้ที่ขายเนี่ยนะมันเป็นรถสำหรับ
อ้าว ไอ้ที่ขายนี่มันไม่รถไม่ดีเหรอ
บุคคลประชาชนผู้ พอมีอันจะกิน
เออเออ
เท่านั้นเองที่มันขายเนี่ยนะ
เออ เออแล้ว
แล้วคุณลองคิดดูสิว่า บุคคลเหล่านี้เนี่ยที่ซื้อรถเนี่ยผมกล้าพูดได้ว่า
ซื้อเพื่ออะไร
เงินเดือนเนี่ยไม่เกิน 25,000
แล้วซื้อเพื่ออะไร
ซื้อเพื่อขับจะมาทำงาน
โอ้โหรถติดอย่างเงี้ยนะทันเหรอ
เอาไอ้นั่นเป็นเรื่องของเขาที่เขาซื้อเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการจะขับมาทำงาน
อ้าว อ่า
แล้วก็ให้มีทรัพย์สินของตัวเอง
เออ
แล้วผมกล้าพูดได้ว่าคนที่ซื้อรถในขณะนี้เนี่ยไอ้คนที่มีเงินเดือนเดือนละ แสนหรือว่าเดือนละแสนกว่าเนี่ยมันไม่ซื้อหรอก ฉะนั้นคนที่มีเงินเดือนประมาณ 30,000 25,000 พวกนี้ซื้อ
อ๋อ
เมื่อซื้อแล้วเนี่ย หนึ่ง ตัวเองจะต้องผ่อนบ้าน
ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ
สองส่งลูกเล่าเรียน
เออ
ถ้าลูกสองคนก็อ่วม
อวม
เห็นไหม
อ่า
สามค่าใช้จ่ายประจำวัน
เออ
สี่เพิ่มภาระน้ำมัน
เออ
ห้าต้องผ่อนส่ง
เออ
ใช่ไหม หกอย่างนี่มันตาตั้งแล้ว
<laughs> อย่างนั้นเลยแล้วก็ไม่คิดว่าไปทำงานไม่ทันถูกไล่ออกอย่างรถติดอ่ะ
ไอ้นั่นเป็นอีกผมบอกถึงได้บอกไงบอกว่ามันไม่เกิน2 ปีเนี่ย
เหรอ
แล้วพวกนี้จะไม่มีกำลังส่ง
แน่นอน
ไหนจะส่งบ้านไหนจะส่งรถ ใช่ไหม แล้วลูกเกิดการเจ็บป่วยขึ้นมาเสื้อผ้าเวลาโรงเรียนเปิดอะไรเนี่ยอู้ย108,000 ประการ
นี่แหละมันจะเป็นปัญหาอาชญากรรมปัญหาสังคมอีกเยอะเลย
แล้วคนพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนชั้นกลาง
ชั้นกลางอ่ะ
ไม่ใช่เป็นคนร่ำรวยมีเงินนะไอ้พวกมีเงินมันไม่ซื้อหรอกพวกนี้
อาจจะมีแม่เพราะถ้าบ้านมีแม่มีที่น้องที่นาขายที่มาผ่อนรถก็ได้
ไม่มีหรอก
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ที่หมดแล้ว
พวกนี้เป็นพวกทำงานราชการตามห้างร้าน
อ๋อเรียกว่ามนุษย์เงินเดือนอ๋อ ทำกันหัวฟูเลยเนี่ย
เนี่ย ผมมองเห็นเลยอนาคตฉะนั้นครึ่งหนึ่งจะถูกยึด
ยึดแล้วก็เสียเครดิตด้วยสิ
ก็เป็นเรื่องของเขา
โดนเครดิตบูโร
นี่เราพูดให้ฟังนะว่า
อันนี้มันวิ่งมันปัญหาประเทศทั้งนั้นน่ะ
แล้วไหนคุณ ใช่
ที่พี่พูดมาเนี่ย
นี่มันเป็นปัญหาค่าครองชีพสำหรับครอบครัว แล้วค่อยดูเถอะผัวเมียจะต้องแตกแยกกัน
เหรอ
ทะเลาะกัน
เรื่องไอ้เรื่องนะ
ไอ้เนี่ยไอ้เรื่องส่งรถส่งอะไรแล้วทีนี้ครอบครัวมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นเงินมันไม่พอใช้อ่ะ
โอ้โห นี่ปัญหาอย่างนี้มันจะแก้ได้ไหมเนี่ย
แก้ไม่ได้แล้วตอนนี้มันถลำตัวลงไปแล้ว
เหรอ
แก้ไม่ได้แล้วคุณไปส่งคืนเขาก็ไม่ได้
เหรอ
ไม่ได้แล้วเพราะว่าเวลานี้คนที่รวยที่สุดก็คือ
บริษัท
พวกพ่อค้า
ขายรถ
ขายรถ เนี่ยพวกนี้รวย
โอ้โหเนี่ยพอฟังพี่แล้วผมก็หนาวเลยนะนี่นะ
คุณไม่ต้องหนาวแล้วอากาศมันหนาวอยู่แล้ว
<laughs>
แล้วอยู่ในห้องแอร์ด้วยมันก็หนาวอ่ะ
พี่บ้านพี่หนาวเลยเหรอ
หนาวแล้วนะเมื่อเช้านะ
เย็นนิดหน่อยยังไม่หนาว
โอ้เย็น
ถ้าเหนือแล้วมัน-7 องศาพี่จะรีบไปไหนอ่ะ พี่จะรีบหนาวไปไหน
ฉะนั้นเนี่ยน่าเป็นห่วงอย่างที่สุดครับคุณผู้ชม
พี่ ผู้ชม
ปีใหม่เนี่ยเราจะต้องต่อสู้นะ
ครับ
สำคัญที่สุดนั้นคือท่านต้องรักษาร่างกายของท่านเนี่ยให้แข็งแรงเพื่อเป็นการต่อสู้
อืม
ดูรายการอโรคยา
ช่วยได้เยอะ ช่วยได้ไหม
วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ดู3 วันเนี่ยแล้วมันจะช่วยได้
ช่วยอะไรบ้างอ่ะ
คือร่างกายคนเรามันไม่เจ็บป่วยสักอย่างนึงมันก็ไม่ท้อถอย มันก็ต้องไปหางานอย่างอื่นมาช่วยเสริม
ส่วนมากผู้สูงอายุทั้งนั้นเนี่ยจะทำอะไรกันไม่ได้ทำแล้วอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ พวกนี้ก็ พึ่งตนเองแล้วล่ะลูกหลานพึ่งไม่ได้แล้วนะอะไรที่มันจะพอจะช่วยเหลือตัวเองได้ก็คือหนึ่งไม่เจ็บป่วย สองไม่เป็นภาระกับคนอื่นนะครับหมายถึงว่าช่วยตัวเองได้และยังพอมีเงินบำเหน็จบำนาญพอจะทำมาหากิน ผมว่าทำมาหากินไม่ไหวนะ เลี้ยงต้องกินอย่างประหยัดนะ
มันช่วยไม่ได้หรอกไอ้เงินพวกนี้เนี่ย
เหรอ
มันช่วยไม่ได้หรอก
แล้วทำไงรัฐบาลเลี้ยงไหมเดือนละ7 ปีละ700
อย่างผมนี่800มันพอกินที่ไหนหรอก
โอ้ได้ไป100เลย เหรอไปแล้วไม่พอเหรอ
ไม่พอ ปะโถ
เดือนละ800เนี่ย12 8เท่าไหร่โอ้เยอะเหมือนกันนะปีนึงอะนะ ปีนึงเป็นหมื่นนะพี่นะ
โถ
<laughs> ไอ้ที่พี่โทษหมายความไงโทษเนี่ย
คือชีวิตสังคมมันไม่เหมือนกัน
ยุคอะนะ แต่พี่ก็ไม่มีภาระผ่อนบ้านเนี่ยเห็นไหม พี่ก็มีบ้านแล้วมีรถแล้วนี่พี่ก็ไม่มีภา
ไอ้อย่างเรานี่มันรอดตัวแล้วเราไม่มีปัญหาหรอกมีงานทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่ทีนี้ที่ทำงานเนี่ยเพราะว่า อย่าให้เขาดูถูก